เช้าวันใหม่อบอุ่นในห้องทดลองไม้เล็กๆ แสงแดดส่องกระทบขวดแก้วที่มีแสงระยิบข้างใน ลิลลี่เฝ้ามอง พลางเขียนว่า แสงอาจมีเสียงในแบบของมันเอง เธอต่อสายจากขวดเข้ากับเครื่องตรวจคลื่นแสง เสียงเบาๆดังขึ้น ติ๋ง ติ๋ง เหมือนหัวใจเต้น ลูมิน่าเริ่มเปล่งแสงแรงขึ้น แสงนั้นลอยออกมาเป็นสายรุ้ง กลายเป็นเสียงดนตรีแผ่วเบาในอากาศ ลิลลี่ยิ้ม เธอกำลังพูดกับฉันใช่ไหม แสงนั้นก่อเกิดเป็นภาพของป่าและสายน้ำบนโต๊ะไม้ แต่ไม่นานแสงก็เริ่มสั่นไหว ริบหรี่เหมือนจะดับ เสียงฟ้าร้องดังขึ้น แล้วทันใดนั้น ลูมิน่าก็ส่องแสงอีกครั้ง แสงนั้นกระซิบชื่อของเธอ ลิลลี่ ลิลลี่เอื้อมไปแตะขวดแก้ว แสงสีทองไหลมาหยุดตรงปลายนิ้ว ขอบคุณที่ฟังเสียงของแสง คืนนั้น ลูมิน่าเรืองแสงข้างหน้าต่าง ผสานกับแสงจันทร์อุ่น หัวใจของเพื่อนยังเต้นอยู่ในความเงียบงามนั้น